สวัสดีครับผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ พาพี่น้องมาดู รถขุดในตำนาน เคลียริ่งพี่น้อง หรือว่าทุบบ้านเก่า Kobelco sk ศูนย์สี่ห้า หรือว่า Mark Two ชัดเจนพี่น้องเดี๋ยว ดูบันท้ายก่อน เทียบเท่าหนึ่งร้อยยี่สิบครับ เอา ตู้เสื้อผ้า เล่นหมดเลยครับ ตรงนี้เป็นที่ต่ำ โอ้ดูพลัง เจ้า เค สาม วี หกสาม ครับ อ่า ดูผู้มีประสบการณ์เขาจะ ค่อยๆนะครับ ไม่มีโหลดพี่น้อง คันนี้จะย้าย สัมมโนครัว ไปอยู่ร้อยเอ็ดพี่น้องสักครู่นะครับ เออ ตะปูเยอะเหมือนกัน โอ้งัดครับงัด ตรงนี้เป็นบ้านเก่าแล้วต่ำครับต่ำจะถมที่ เพราะว่าน้ำท่วม อ๋อ สี่ บี ดี หนึ่งครับ เทอร์โบ โอ้ ทุบห้องน้ำมาทุบห้องน้ำเป็นห้องน้ำ หัวเดินไฮเดดครับ โอ้ โซ่เต็มไหมน้อง เดี๋ยวสักครู่จะไปอยู่ ร้อยเอ็ดปทุมรัฐ ไปอยู่ดีมีแฮงนะครับโอ้ย ค่อยๆครับค่อยๆ เพราะว่ามีไม้อยู่ ตรงนี้ก็จะถมประมาณ น่าจะสองร้อยเที่ยวครับ มาทู Kobelco ยูตานิ ทำเร็วไม่ได้พี่น้องตะปูเยอะมากเลย เป็นรถที่ค่อนข้างจะ ความแข็งแกร่งนะครับแล้วก็ ไฟฟ้าน้อยดูแลง่าย ถ้าเทียบกับ Mark Mark Three นี่ Mark Two จะดีกว่านะครับ ผิดที่ญี่ปุ่น ร้อยเปอร์เซ็นต์ น้ำหนักก็อยู่ประมาณสิบสองตัน โอ้แล้วจะเอาออกยังไงน่าจะน่าจะถมทับเลยครับ เจ้าของใหม่หรือว่า <laughs> ทะเบียนบ้านใหม่มาจะมารับแล้วครับ มานั่งดูอยู่ ตะปูเยอะพี่น้องตะปูเยอะ ช่วงล่างใช้ใช้ roller แทน carrier เลยครับ สำหรับเจ้า Mark Two ผลิตที่ญี่ปุ่น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ปัจจุบันเป็น Mark อ่า สิบเอ็ดแล้ว โอ้มีโอ่งน้ำมีก๊อกน้ำ เครื่องยนต์ก็นิ่งกิ๊กเลย นี่ครับระดับบ้าน ระดับบ้านเขาสูง เดี๋ยวจะถมครับถมให้เสมอกันเลย ให้ได้ระดับ อ้าว โอ้ยโอ่งน้ำแตกเบิดเลยพี่น้องเอ้ย ตัวเอาไว้ล่ะ เอานา อ่ะลุยแล้วครับเดิน ปัจจุบันมาร์คทรูก็ยังมีเอ้ย โอ้เรียบร้อยเลยบัดนี้ โอ้ องค์ใหญ่น้ององค์ใหญ่ แตกเบิดบัดนี้ ไม่เอาไว้ครับ แฮ่ ลูกพี่เขาแต่งสี เอาซื้อสติ๊กเกอร์สะท้อนแสงมาติดนะครับ โอ้ตะปูเยอะพี่น้อง ปูหลายโพด โอ้ ตกใจหมด ลูกพี่แกล้ง อันนี้เวลาไม่เยอะนะครับ เมื่อเช้าถ่ายมักวันให้พี่น้องได้ดูด้วย ท่อหายใจมีนิดๆครับ สำหรับเจ้า ซี ดี ดี หนึ่ง อ่ะ เดี๋ยวให้เจ้าของมาเก็บไม้ออก ส่วนปูนเอาไว้ครับถมทับเลย ค่อนข้างเดินลำบาก ทุบอย่างเดียวครับ หนีก่อนไม่ต้องย่าน ไบเทคก็อยู่ประมาณ สี่สิบห้าเซนครับ อากาศร้อนมาก ตรงนี้มาเคลียริ่งฟรีนะครับ แต่ว่าเวลาถมดินเพื่อเราจะเอาดินก็เที่ยวประมาณสองร้อยกว่าบาทครับ ประมาณสองร้อยแปดสิบพร้อมดัน ประมาณสองร้อยเที่ยวก็ น่าอยู่ประมาณห้าหมื่นกว่าครับ ที่ สนใจเข้าดูได้ครับ YouTube ช่องชาติเจริญทรัพย์หรือว่าเพจชาติเจริญทรัพย์ Excavator Truck ศูนย์ เก้า แปด สอง เจ็ด สอง สาม เจ็ด ห้า สอง เดี๋ยวรถคันนี้จะ ย้ายสำมะโนครัวครับ ไปอยู่ร้อยเอ็ด ประทุมรัฐ ปะปาด้วยปานะ พ่อปะปาวะนะ ระวังเด้อ ส่วนราคานั้นก็ จบที่ห้าสิบเก้าครับอ่ะ ฝากกดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ